แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก ที่นั่งแต่ละจุดๆของเขานะ นู่นเดี๋ยวเราจะพาเขาไปดูข้างใน ที่เป็นวิวที่สวยแล้วก็มองเห็นภูเขาเนาะถ้าใครมาก็ ไปนั่งด้านไหนก็ได้นะ
อันนี้หมูบาร์บีคิว
หมูบาร์บีคิว
อันนี้หมู
เกิดมาไม่เคยกินหมูกันใช่ไหมฮะ
ใครสั่ง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่คันนาคาเฟ่ อำเภอ Kaeng Krachan จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ตอนนี้เราก็มาคาเฟ่เล็กๆนะ มากินข้าวกันนะคะ แล้วก็มันจะมีพวกเครื่องดื่มสเต็กเนาะราคาถูกด้วย อย่างน้ำก็จะเริ่มที่ 30 บาท ถ้าใครผ่านมาที่นี่นะก็ลองแวะเข้ามาชิมอาหารเขาดูแล้วกันเนาะไปเดี๋ยวเราจะพาเดินดูบริเวณรอบๆกัน อันนี้ก็จะเป็นที่สั่งอาหารนะคะเคาน์เตอร์ อันนี้วิวก็จะดีมากเลยนะวิวสวยถ้ามานะแนะนำให้มาช่วงประมาณ 4 โมงเย็นนะอากาศจะกำลังดีไม่ร้อนมากนะไปะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก ที่นั่งแต่ละจุดๆของเขานะ โน่นเดี๋ยวเราจะพาเขาไปดูข้างใน ที่เป็นวิวที่สวยแล้วก็มองเห็นภูเขาเนาะถ้าใครมาก็ ไปนั่งด้านไหนก็ได้นะ ว้าว เป็นไงล่ะวิวดีไหมล่ะ private สุดๆเลยอะ มีวัวด้วยนะทุกคนด้านหลังก็จะเป็นวิวของทุ่งนานะตอนนี้มันยังไม่ค่อยเขียวชอุ่มเท่าไหร่ นะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเขา ถือว่าทัศนียภาพดีมากถ่ายรูปตรงนี้เนี่ยน่าจะสวยอยู่ โอเคเดี๋ยวเราไป รอกินอาหารแล้วกันเนาะ มานี่เราก็สั่งบูฮาวายปั่นมาแล้วโอ้ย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 ลวกโอ้ย
ฟิลมาก
อุ้ยลมดี ลมดี มันต้องเก็บให้ดี อันนี้เป็นชามะนาวปั่น
ปั่นตรงไหนวะน้ำแข็งเป็นก้อนเลย
ไม่ใช่ชามะนาวเย็นนะและอันนี้แปลกแหวกแนวไม่เคยกินมาก่อนชาพีช
คือน้ำ ชาพีชหรือน้ำกัญชา
ไม่ใช
ไม่ใช่นะครับ
่
รสชาติ
อร่อยมาก
น้ำผ่านไหม
ผ่านนะชาพีช30 บาทเองที่บอกไว้
เท่าไหร่นะ
30 บาท
เออก็ถือว่าถูก
ของต้มยำเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ต้มยำเราไม่กินด้วยกัน
สเต็กของใครเอ่ย
เต็ก
สเต็กของพี
โอ้ยสเต็ก่โอ้ยสเต็กน่ากิน
น่ากินมากเล ย
69 บาทใช่ไหม
79
79อันนี้มันเป็นอะไรสเต็กอะไรหมูพริกไทยดำ
ว้าว
โต๊ะจะไม่พอต้องต่อโต๊ะแล้วแหละ
นี่ไงนั่งบนนี้สิ
<laughs>
สั่งบาร์บีคิว
อ๋อ
นี่ชอบป่าของตอง
ว้าว ตองอะ
ก็ดี
น้ำแข็ง
ก็ดี
กูว่านั่งกินข้างล่างดีกว่าว่ะ
นั่งพื้นเลยเหรอ
เออนั่งพื้นดีกว่าว่ะ ไม่ มันก็ยังไม่ถึงกันไง
บาร์บีคิว
มันก็ยังไม่ถึงกันไง
หมูบาร์บีคิว
อันนี้หมู
เกิดมาไม่เคยกินหมูกันใช่ไหมฮะ
ใครสั่ง
ว้าวอัน
อันนี้หมู
ไอ อันไหนบาร์บีคิวอ่ะ
นี่บาร์บีคิว
เออมันมีซอสใช่ไหม ของพี่สเต็กหมูคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาแถวเพชรบุรีเนาะก็แวะคาเฟ่นี้ได้นะ คันนาคาเฟ่นะอยู่อำเภอแก่งกระจาน แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปกินสเต็กก่อนนะคะ บ๊ายบาย